เอาสองตัวแรกมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ หกห้านะครับ มาลุ้นกันตัวที่สามนะครับ อันนี้เป็นของวันที่สิบเจ็ดคือมื้อนี้เด้อสิบเจ็ดเดือนหนึ่ง สองห้าหกแปดนะครับ แล้วแต่ไผมักไผมักมั่นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่น้องครับ เออเฮาบ่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับ โชคลาภโชคลาภโชคลาภสำเร็จสำเร็จสำเร็จ ทุกประการนะครับ เบิ่งเอาเด้อ มาลุ้นกันตัวสุดท้ายสิเป็นตัวใด บ่แม่นสิหาอีกบ่หกห้าห้าบ่ หกอีหยัง คือเลขหา สิแม่นเนาะพี่น้องเนาะ มันน่าจะเป็นเลขหานะครับ ผมเห็นหางมันกระดอดออกไปทางบุญแล้ว อ้าวจังใดกะลำลำรวยๆ โชคลาภโชคลาภมันมานไปน้ำกันนะครับพี่น้องครับ ย้ำอีกทีนะครับ เดี๋ยวสิลืม เลขที่ผมมักที่ผมชอบเนาะอันนี้เนาะแล้วแต่ไผมักไผมักมั่นเด้อครับ ไม่ได้มาบอก ให้เล่นการพนันเด้อพี่น้องเด้ออืม เลขที่ผมมักที่ผมชอบคือเลขตัวที่ หลวงปู่ ศิลาเพิ่นบอกอีหลาอุ๋งอิ๋ง ว่าพศเจ็ดสิบสองเนาะ ค่อยมีสามีเพิ่นว่าพี่น้องครับและนะครับที่เห็นอยู่นี่แหละครับ เลขตัวนี้ที่ผมคิดว่านะครับ มันเป็นเลขมงคลสำหรับผมนะครับ คือหางบัตรสคสนะครับ หางบัตรขึ้นปีใหม่นะครับเลขตัวนี้ สองศูนย์เก้าสามนี่แหละครับพี่น้องครับ และนะครับพี่น้อง ครบรอบสองปีอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง วันที่สิบสี่ เดือนหนึ่งที่ผ่านมานะครับ นี่เป็นตัวเลขที่เกี่ยวกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งที่ผมมักที่ผมชอบนะครับ แล้วแต่ผู้ใดมักไผมักมั่นนะครับพี่น้อง บ่มีเจตนาใดๆทั้งสิ้น ผมบอกแล้วความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ บ่ได้ ว่าเป็นเจ้ามือหวยเจ้าแม่หวยใบ้หวยผมบ่แม่นจังซั่นนะครับพี่น้องครับอันนี้ผมทำเพราะความชอบและความเชื่อส่วนบุคคล สรุปแล้วเป็นตัวนั้นแหละพี่น้องครับหกห้าห้านะครับ หางมันมาแล้ว แม่นบ่ ชัดแล้วครับหกห้าห้าเอาลองเบิง เผื่อนะครับ เผื่อใครรักเผื่อใครชอบตัวใดก็เบิ่งเอาตัวใดก็ฟังเอาเนาะฟังบ่ทันก็ไปก่อฟังเอานะครับพี่น้องครับเอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ